สวัสดีค่ะ ติดตามรับชมช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ มาดูย่าพานั่งทำอะไรอีกเนาะ
นั่งอยู่เมื่อย อยากนอนเนาะเป็นนอนบัด มื้อนี้
มื้อนี้อันวันเกิดลุงพลได้แม่ เจ้าบ่อยากไปบ่
อ๋อมันค่าโควิดโคบอกอันนี้ล่ะไปทางใดก็ยาก จะแม่นยากนำโควิด ท่านบ่ไปดอก
คันเจ้าสิไปก็สิให้น้องนกยุงพาไปสะดอก
เอาไปเมื่อย สินอน พักผ่อน
คันบ่ไปก็ ให้พรลูกชายแหน่ ให้พรลูกชายหลาน่ะนะลุงพลน่ะนะ วันเกิดเราได้มื้อนี้
วันที่17
แม่น
วันเกิด อยู่ดีมีแห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีได้ สิ่งใดมันอันนั้นก็ให้มันพ้นผ่านไป เรื่อยๆสู้ต่อไป <laughs> จังใดล่ะ เมื่อยล่ะ เรียกอะไร ยากแต่น้ำอันเดียวนี่โควิดเขาบอกเนี่ย เมื่อยแล้ว บ่ได้ไปละ ดูแลกันไปหั่นละ ให้มัน จบไวๆสิ้นไวๆ บ่จบก็สู้ ต่อไป
บ่คิดฮอดเพิ่นบ่
คิดฮอดโอ้ยอันใดก็สิห้าวลูกเนาะสร้างหรอก อันใดก็ขอบลูก คิดฮอดตัว ใครสิไปถิ่มได้ลูกเต้า สู้ไป ทำดีก็ต้องได้ดีแหละเพิ่นว่า กรรมเวรสู้ สู้เขาว่า เมื่อยแล้ว ตัวละจังสิไปหาดอกมันว่างก่อน เมื่อยอีหลีอยากนอนเมื่อคืนไปวัดก็โอ้ยนั่งบ่ได้เลยนอนจมไปนี่
บ่ได้กินกาแฟบ่
ได้กิน
เอา
เขาว่าลายอยู่เมื่อคืนก็ได้เอ้า ฝัน
บ่
ฝันพระผู้เฒ่าเอาอันเฉียดมาให้ผัดสีเหลืองบาดนี้อ้าวว่ะ
ย่าพาฝัน
ฝันจนละเมอเลย เมื่อขึ้นลูกนางโพโวบัดนี้ จะว่าใครเจอีก เจียว่าโอ้ยเจ้าเว้าหยังว่าซั่น จักเว้าหยังแล้วว่าผู้เมื่อ
เมื่อคืนนี่เพิ่นไปนอนวัดค่ะ
ไปนอนวัดไปนั่งสมาธิหังนั่งบ่ได้หลับตลอดเลย
วันพระ ไปนั่งสมาธิ
นอน นอนเอา ฝันว่าผู้เฒ่าเอาเสียดมาให้อ้าวสิเสียดหยังคือเหลืองหั่นเนาะคือบ่แดงหั่นเนาะ
อืม
เหลืองอุยหุยเด้อหั่นโธ่ว่ะ
อืม
ผู้เฒ่านี่แต่ว่าเป็นหยังบุ
ผู้เฒ่าก็เป็นเก้าตัว
ว่าสิมานี่แหละ เนาะ
แม่น
92นี่แหละ
อืม นี่นะคะความ
สู้ต่อไปหั่นล่ะเฮ็ดจั่งใดกรรมเฮา
อืม
เออ บ่เป็นหยังดอก
อืม มีแต่หาวกับหาวเนาะยาย
เป็นหาว
เพิ่น
ตื่นขึ้นก็หาว
<laughs> แสดงว่าเพิ่นบ่ได้กินกาแฟมื้อนี้กินเลยยังยามเช้านี่
ยังบ่ได้กินกินแต่ข้าว
เออเดี๋ยวสิไปส่งให้เด้อกาแฟ
กินแต่ข้าว
อืม
เพราะว่าเป็นบ่ปกตินั่นก็โตอยู่แต่เมื่อวานนี่ได้ซื้อยาสูดกิน
อืม อืม คนน่ะหาวอีกแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้อง ฟังความรู้สึกจากย่าพาแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าออนก็จะ ไปถามความรู้สึกจากปู่ผ่องนะคะ จะถามความรู้สึกปู่ผ่องนะคะ ว่าวันนี้นะคะ วันเกิดลูกชายคนเล็กเขานะคะ ปู่ผ่องอยากไปหรือไม่ไปนะคะ มาค่ะ ทุกคน มาฟังจากปากปู่ผ่องนะคะ
เดี๋ยวยังสิไปอยู่ดอก
มาค่ะ มาถามความรู้สึกปู่ผ่องวันนี้นะคะ เพราะมื้อนี้วันเกิดลูกชายหล่าเจ้าบ่อยากไปหาลูกชายเจ้าบ่
อ้าวบ่ไปแล้วเว้ย
อ่า
อยู่ไสก็คือเก่าหั่นล่ะมันเกิดก็ได้
อ่า
ตั้งใจ บ่มีหยังดอก
อ่า ให้พรลูกชายหล่าเด้อบ่ไปก็ได้ ถ้าสิไปก็สิให้น้องนกยุงพาไปบ่แม่นหยังดอกตากับยาย
ไปดอกข้ามจังหวัดยากมื้อ โรคหลาย โรคหลายคุมื้อ
อ่า
เขาให้อยู่นิ่งๆเลย
อ่า เอาอวยพรให้ลูกชายหลาคันบ่ไปก็ได้ เออ เพิ่นสิได้เห็นเด้สนะ ถ้าแม่นเพิ่นเปิดเบิ่งคลิปป้าออนก็ได้ เพิ่นสิได้เห็นว่าอีพ่ออีแม่ให้พรเพิ่นจั่งใดแหล้ว มื้อนี้วันเกิดเพิ่นเด้17
เดือนอิหยังเกิดช่วง ดำนาแล้วเดี๋ยวพ้น
17 สิงหาล่ะนี่พ่อ เดือนสิงหาล่ะนี่พ่อ
เดือนสิงหาเนาะ
แม่น พ.ศ.เกิดเพิ่นกัน19เนาะ วันเกิดเพิ่น117หวยก็บ่ถูกพ่อแม่พี่น้องเลย ซื้ออายุลุงพลก็บ่ถูกค่ะ
ยายป้าอ่อนนี่แหละลูก จักเป็นหยังเป็นลายไปไหน อืม อืม
เจ้าบ่คิดฮอดลูกเจ้าบ่บ่คิดฮอดหลานเจ้าบ่
ฮอดอยู่
คิดฮอดอยู่ แต่ก็
จังไดมันอยู่ไกลกันเรามันก็ไปคือเก่ามันนั่นล่ะ
เอาอวยพรให้ลูกแน่สนะ ลูกสิได้ฮู้ได้สันอีโพอวยพรให้จังใดน้อว่าแหละ บ่ไปก็ได้ยากแต่นำโควิดค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เอ้ยก็ให้มันผ่านพ้นไปแล้วอีหยังก็ได้ อุปสรรคก็ได้ คนดีมันต้องผีคุ้มนะเทวดาก็เบิ่งอยู่หรอก มันชั่วมันจะลอยนวลไปบ่ได้โดนหรอก
ย่าผ้าก็ได้
พอแล้ว
นี่นะคะ ความรู้สึกของปู่ผ่องนะคะ คิดถึงลูกหลานนะคะ แต่ก็ ยังว่านะคะ โรคร้ายเยอะ ปู่ผ่อง บอกว่าโรคร้ายเยอะ ก็ขอบคุณคุณ FC ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลด้วยนะคะสวัสดีค่ะ